สวัสดีครับ ผมนายคณพัฒน์พิศวง เลขที่หกชั้นม สี่ทับสอง วันนี้จะมาท่องคำอุปสรรคและปริมาณฐาน เอ็กซ์สิบกำลังสิบแปด เพตะสิบกำลังสิบห้า เทระสิบกำลังสิบสอง จิกะสิบกำลังเก้า เมกะสิบกำลังหก กิโลสิบกำลังสาม เฮกโตสิบกำลังสอง เดคาสิบกำลังหนึ่ง เดซิสิบกำลังลบหนึ่ง เซนติสิบกำลังลบสอง มิลลิสิบกำลังลบสาม ไมโครสิบกำลังลบหก นาโนสิบกำลังลบเก้า พิโกสิบกำลังลบสิบสอง เฟมโตสิบกำลังลบสิบห้า อะโตสิบกำลังลบสิบแปด ฐานมีทั้งหมดเจ็ดปริมาณ มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ความยาวมีหน่วยเป็นเมตร เวลามีหน่วยเป็นวินาที กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ อุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวิน ปริมาณสารมีหน่วยเป็นมวล ความเข้มการส่องแสงสว่างมีหน่วยเป็นแคนโนลา ปริมาณเสริมมีสองปริมาณ หนึ่ง หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในวงกลม เรเดียน สอง หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในทรงกลม สเตอเรเดียน
君の虜になってしまえばきっと。